คนพิการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้อย่างไร ถ้าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องทำอย่างไร ถึงจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้พิการนะครับ ที่ยังสงสัยว่าเราจะรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินต้องขอแบ่งกลุ่มเปราะบางออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่1นะครับคือกลุ่มคนพิการนะครับ มีบัตรคนพิการนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ มีฐานข้อมูลของคนพิการอยู่แล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับประมาณ 2.4 หรือ 2.5 ล้านคนนะครับ ซึ่งได้มีการลงทะเบียนผู้พิการและผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินช่วยเหลือจากรัฐในส่วนนี้มาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งทางกรมนะครับได้ส่งข้อมูลนี้ไปกับกระทรวงการคลัง และสำนักงานงบประมาณไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับท่านที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรคนพิการนะครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ให้ท่านนะครับตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนคนพิการและบัญชีธนาคารของท่านนะครับ ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะ บัตรคนพิการนะครับว่าหมดอายุหรือเปล่านะครับ ถ้าหมดอายุนะครับให้ท่านนะครับรีบดำเนินการไปต่อได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรับเงินจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการนะครับ หรือว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ กลุ่มที่2นะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นคนทั่วไปคนปกติไม่ใช่คนพิการนะครับ กลุ่มนี้นะครับเราต้องผูกพร้อมเพย์เอาไว้กับบัญชีธนาคารที่เรามีนะครับ สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐหรือเอกชนนะครับ เราสามารถผูกได้หมดนะครับ แต่เราต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เพราะรัฐบาลจะโอนเงินมาทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราเป็นหลักนะครับ วันโอนเงินนะครับจะรันตามหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักตัวสุดท้ายนะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายนะครับ เลข 0 คนพิการนะครับ มีบัตรคนพิการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงข้อมูลที่ท่านให้ไว้นะครับ และผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โอนเงินเข้าทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน ในวันที่ 25 กันยายน 2567 นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายนะครับ 123 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน ในวันที่ 26 กันยายน 67 นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายนะครับ 4567 นะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนวันที่ 27 กันยายน 67 นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายนะครับ 89 นะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเงินเข้าทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ วันที่ 30 กันยายน 67 นะครับ สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คนที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรคนพิการนะครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพียงแต่ให้ท่านตรวจสอบบัตรคนพิการของท่านว่าหมดอายุหรือยังนะครับ ถ้าหมดอายุให้รีบดำเนินการไปต่อบัตรใหม่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียสิทธิ์นะครับ และท่านไม่จำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์นะครับ เพราะว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ หน่วยงานที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ เขามีข้อมูลของท่านอยู่แล้วนะครับ ทางรัฐบาลจะโอนเงิน 10,000 บาทเข้าไปทางบัญชีที่ท่านเคยให้ไว้นะครับ ตอนที่ท่านรับเบี้ยคนพิการทุกเดือนนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ไม่ใช่คนพิการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือหนุ่มสาวนะครับ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านต้องผูกพร้อมเพย์เอาไว้กับบัญชีธนาคารที่ท่านมีนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากท่านดูคลิปนี้อยู่นะครับ ให้ท่านรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์โดยด่วนนะครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ไม่ได้ยืนยันตัวตน eKYC ตั้งแต่ปี 66 นะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถยืนยันตัวตน eKYC ฟรีนะครับที่ธนาคารกรุงไทยได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ให้ท่านรีบดำเนินการได้เลยนะครับ สวัสดีครับ